สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงพอลิ คลอไรด์หรือ PVC มันจะเป็นยังไงไปดู
ก็ PVC นะคะเป็นโพลิเมอร์ที่รีไซเคิลได้ค่ะ ก็คือหมายเลข 3 นะคะ โมโนเมอร์หลักของ PVC นะคะ คือไวนิลคลอไรด์ค่ะ สูตรก็คือ CH2 พันธะคู่แล้วก็ CH แล้วก็ Cl ค่ะ
โครงสร้างโพลิเมอร์นะคะ เป็นโครงสร้างโพลิเมอร์แบบเส้น เส้นอะไร มีเหลือง เส้นใหญ่ เส้นเล็ก ไม่ใช่โพลิเมอร์แบบเส้น
ชนิดของปฏิกิริยาเป็นปฏิกิริยาพอลิเมอไรเซชันแบบเติม พันธะคู่ของไวนิลคลอไรด์เปิดออกแล้วต่อกันเป็นสายยาว
สมบัติทางความร้อนนะคะ เป็นเทอร์โมพลาสติกค่ะ เมื่อรับความร้อนจะอ่อนตัวลง แล้วก็เมื่อเย็นลงค่ะ จะแข็งตัวใหม่ได้ค่ะ แล้วก็ สามารถหลอมขึ้นรูปใหม่ได้ ใช้ซ้ำได้หลายครั้งค่ะ กำลังทำอะไรอยู่เหรอคะ
พี่กำลังซ่อมผลิตภัณฑ์โพลิเมอร์ นั่นก็คือท่อ PVC พี่ทำอะไรอ่ะ
พี่กำลังซ่อมตัวอย่างผลิตภัณฑ์พอลิเมอร์หรือยางรถครับ พี่กำลังทำอะไรอยู่เหรอคะ
พี่กำลังใช้ตัวอย่างผลิตภัณฑ์พอลิเมอร์โดยการใช้สายยางค่ะ
พี่ทำอะไรครับพี่
อ๋อพี่กำลังทดสอบความหนาแน่นความเหนียวของสายไฟค่ะ นี่คือตัวอย่างของโพลิเมอร์นะ
และนี่คือตัวอย่างโพลิเมอร์วงกบประตูครับ ประมาณนี้
One is the loneliest number that you'll ever do. Two can be as bad as one. It's the loneliest number since the number one. One is the loneliest number that you'll